สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปอัปเดตเกี่ยวกับ Shopee Live ล่าสุดเลยค่ะ ขอเข้าเรื่องเลยกันแล้วกันเนาะเป็นประกาศจาก Shopee นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการละเมิดนโยบายการใช้เนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้า โดยกำหนดบทลงโทษ ตั้งแต่การส่งคำเตือน การยุติไลฟ์ทันที การลบไลฟ์ที่ผิดเงื่อนไข การระงับฟังก์ชันทั้งแบบชั่วคราวแล้วก็ถาวรคำว่าเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้าคืออะไรใช่ไหมคะ นั่นก็คือถ้าเกิดเราขึ้นไลฟ์แล้วเรามีการกดอัดบันทึกหน้าจอแบบคลิปหรือแบบ วิดีโอเอาไว้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราเราไลฟ์อยู่เนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะถูกแจ้งเตือนแบบนี้ หรือณขณะที่เราไลฟ์อยู่ถ้าระบบตรวจจับได้ เราก็จะถูกแจ้งเตือนแบบนี้นั่นเองว่ามีการบันทึกไว้ล่วงหน้า เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ร้านเนี่ยเอาเอาคลิปต่างๆเนี่ย มามาทำเป็นไลฟ์ rerun นั่นเองเหมือน Shopee เนี่ยเขาน่าจะ พยายามที่จะไม่ให้ร้านเนี่ยเอาไลฟ์มา rerun หรือว่าเอาคลิปเก่ามาวนซ้ำนั่นเองนะคะ ตรงนี้หมูก็คาดว่า Shopee อ่ะน่าอยากจะให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ย สื่อสารกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือถ้าเกิดร้านค้าไหนจะขึ้นไลฟ์อ่ะก็ต้องขึ้นไลฟ์จริงๆที่เห็นตัวแม่ค้าจริงๆ ไม่ได้แบบเอาแอป เอ ไอ มาใช้เป็นแม่ค้าจริงๆ เปิดไลฟ์มาต้องเห็นหน้าแม่ค้าเห็นสินค้าสื่อสารกับลูกค้าได้ ถ้าเกิดลูกค้าพิมพ์ถามมาแม่ค้าก็ต้องตอบได้หมูว่าจุดประสงค์ของ Shopee อาจจะต้องการแบบนี้มากกว่า คือคำว่าไลฟ์สดเนาะคำว่าไลฟ์สดก็คือสดณตอนนี้นาทีนี้คุยสื่อสารได้พูดคุยถามตอบได้ณทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากหากสมมติว่าร้านไหนเนี่ยมีการเอาคลิปเก่ามาเปิดซ้ำหรือ rerun ใช่ไหมคะทำให้การสื่อสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมันหายไป สมมติว่าถ้าลูกค้าดูไลฟ์ rerun แล้วลูกค้าอาจจะไม่อาจอาจจะไม่ได้สังเกตว่าเป็นคลิปเก่าที่เขาเอาเอาเอามาเปิดซ้ำแต่ลูกค้าเนี่ยมีความสนใจในสินค้าพอลูกค้าพิมพ์ถามไปปุ๊บไม่เห็นมีการแบบตอบกลับจากร้านค้าพอลูกค้าสังเกตอ๋อ rerun ลูกค้าก็อาจจะแบบรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ว่าเอ๊ะสนใจสินค้าแต่ว่าอ๋อเหมือนแบบเอาคลิปเก่ามาเปิดลูกค้าก็ ไม่ได้คำตอบเพราะว่าพิมพ์ถามไปก็ ไม่มีใครตอบกลับของก็ไม่ได้ซื้อประมาณนี้ใช่ไหมคะ Shopee เขาก็อาจอาจอยากจะให้แบบเอ่อให้ให้ความรู้สึกที่ดีหรือประสบการณ์ที่ดีกับผู้ซื้อนั่นเองแล้วก็เพื่อให้ร้านค้านะคะเวลาขึ้นไลฟ์เนี่ยให้ขึ้นไลฟ์สด ที่เป็นตัวจริง เวลาจริงแบบนี้นะคะเพื่อที่ เอ่อก็ตามจุดประสงค์ของเขาเนาะไลฟ์สดคือการสื่อสารการเห็นกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ทีนี้เนี่ยหมูคิดว่าในเรื่องนี้ Shopee นะคะเขาน่าจะออกเป็นมาตรการที่เข้มงวดขึ้นมาเลยเพราะเขามีเมลแจ้งเตือนมาด้วยเดี๋ยวหมูจะขอแชร์ให้กับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าหมูคิดว่า ข้อความนี้สำคัญเลยนะคะอ่ะเมลที่ Shopee แจ้งเตือนนะคะ แจ้งประกาศสำคัญเกี่ยวกับ Shopee Live Shopee มุ่งมั่นอย่างยิ่งในการรักษามาตรฐานความซื่อสัตย์และการมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีแก่ผู้ใช้งานทุกท่านบนแพลตฟอร์ม เราจึงได้กำหนดแนวทางของ Shopee Live และจะดำเนินการตรวจสอบตามมาตรการอย่างเข้มงวด หากพบการละเมิดเงื่อนไข เนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้าทุกรูปแบบในการไลฟ์ซึ่งรวมถึงการบันทึกหน้าจอ เล่นซ้ำ การอัปโหลดเนื้อหาเก่า การบันทึกหลายหน้าจอ และการบันทึกหน้าจอพร้อมกันในหลายบัญชี อันนี้คือแบบออกมาเป็นแบบลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนเลยนะคะ ถัดไปหมูจะขอยกตัวอย่างที่เป็นเคสของหมูเองที่หมูเคยถูกแจ้งเตือนมาก่อนณตอนนั้นย้อนกลับไปสักประมาณเดือน ประมาณปลายปีสักประมาณตุลาพฤศจินะคะ แถวแถวนี้หมูถูกข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ ตอนนั้นนะหมูไม่รู้ เพราะ Shopee เนี่ยเขายังไม่ได้มีกฎออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนแบบนี้นะคะ ตอนนั้นหมูทำ YouTube เนาะ เวลาหมูขึ้นไลฟ์ถ้าหากใน Shopee Live เนี่ยมี อะไรแบบใหม่ๆ หมูก็จะอัดหน้าจอเอาไว้ว่าหมูก็ทำคลิปของหมูไปทีนี้เนี่ยพอหมูอัดหน้าจอไว้ใช่ไหมคะ หมูก็จะเอาคลิปนั้นอะมาลงใน YouTube เพื่อเป็นการแชร์แบ่งปัน ให้กับเพื่อนๆ ณ ตอนนั้นหมูก็ไม่รู้หมูอัดทางหน้าจอในที่เป็นฝั่งของ Shopee Live แล้วก็อัดหน้าจอที่เป็นฝั่งของผู้ซื้อ แบบว่าอ สอน สอนคนดูซื้อโค้ด สอนสอนคนดูซื้อของใช้โค้ดยังไงกดโค้ดยังไง ก็อัดหน้าจอทางหน้าฝั่งผู้ซื้อแล้วก็ฝั่งฝั่งฝั่ง Shopee Live สมมุติว่าถ้าวันนี้หมูอัดหน้าจอปุ๊บวันรุ่งขึ้นถ้าหมูไลฟ์ไปหนึ่งชั่วโมงหมูก็จะถูกข้อความแจ้งเตือนแบบนี้หมูมีทำคลิปไว้แล้วนะคะหมูโดนแจ้งเตือนแบบประมาณแบบสี่ห้าครั้งได้แล้วโดนหลายครั้งมาก หมูมีทำคลิปไว้แล้วหมูก็ได้มีการทำแบ่งแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆว่าให้หลีกเลี่ยงการอัดหน้าจอณตอนนั้นแล้วในณตอนนี้ Shopee ก็ออกกฎมาแบบอย่างเข้มงวดเป็นเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนหมูก็เลยรีบมาทำคลิปแชร์นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกจุดประสงค์ก็คือเขากลัวว่าร้านค้าเนี่ยจะอัดคลิปที่แบบเป็นพื้นหลังในการไลฟ์ฉากต่างๆแล้วเอาไป rerun นะคะนั่นเองแล้วก็ต่อจากนั้น Shopee นะคะเขาก็ได้มีกฎออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรที่แบบอีกเยอะหมูก็เลยเอาเนื้อหาณตรงนั้นที่สำคัญมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรานะคะมาเข้าสู่เนื้อหากันค่ะ หัวข้อนะคะก็คือเกณฑ์การละเมิดและมาตรการตามแนวทางปฏิบัติร่วมกันสำหรับช่องทาง Shopee Live ค่ะ กฎในการทำไลฟ์ใน Shopee Live นะคะมีผลครอบคลุมทั้งเนื้อหาในไลฟ์ภาพปกและสื่ออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ Shopee Live การถ่ายทอดสดผ่าน Shopee Live นะคะเป็นช่องทางที่ร้านค้าสามารถใกล้ชิดกับผู้ซื้อได้มากกว่าที่เคยโดยสามารถพูดคุยสื่อสารกับผู้ซื้อได้โดยตรง ด้วยเหตุนี้นะคะ Shopee จึงได้กำหนดมาตรการสำหรับร้านค้าที่ไม่สามารถทำตามแนวทางปฏิบัติและกระทำการใดๆที่ส่งผลให้กับผู้ซื้อได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีในการช็อปออนไลน์การถ่ายทอดสดใดที่ละเมิดแนวทางปฏิบัติสามารถถูกระงับไลฟ์ได้ทันทีโดยมีมาตรการต่างๆดังนี้ค่ะ สำหรับเนื้อหานะคะหรือว่าการถูกลงโทษจากการที่เรา ละเมิดแนวทางการไลฟ์ของ Shopee ใช่ไหมคะ หมูนะคะได้มีทำคลิปไปแล้วค่ะ เดี๋ยวหมูนะคะจะแปะลิงก์ของคลิปนี้นะคะ เอาไว้ในคอมเมนต์ของคลิปวันนี้ที่เพื่อนๆได้ดูนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกไปดูเนื้อหาย้อนหลังได้เลยนะคะ มาต่อกันเลยนะ Shopee นะคะเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราทราบอีกนิดนึงนะก็คือผู้ใช้งานที่จะสามารถมีปุ่มไลฟ์ได้นะคะ ต้องเป็นร้านค้า หรือมีการเข้าร่วม Shopee Live Idol โปรแกรมหรือว่าการเป็น เค โอ แอล นั่นเอง จะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น หากไม่เข้าเงื่อนไขดังกล่าวนะคะ ทีมงานจะดำเนินการระงับปุ่มไลฟ์ทันทีเมื่อตรวจพบค่ะ ตัวอย่างเช่น หากผู้ใช้งานใดก็ตามที่เข้าร่วม Shopee Affiliate Program แต่ไม่ได้เข้าร่วม Shopee Live Idol Program หรือการเป็น เค โอ แอล นะคะ ทีมงานจะดำเนินการถอดปุ่มไลฟ์ทันทีเมื่อตรวจพบนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาต่อที่หัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือการตรวจหาและการรายงานค่ะ Shopee Live Stream นะคะ มีระบบในการตรวจสอบและตรวจจับการกระทำผิดต่างๆของ Shopee Live Stream และ Shopee Platform โดยมีความตั้งใจให้ Shopee Live Stream นะคะ เป็นชุมชนการซื้อขายผ่าน Live Stream ที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสำหรับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ จะสามารถรายงานการฝ่าฝืนในแอป หรือบนเว็บไซต์ หากพบเจอเนื้อหาหรือบัญชีที่มีการฝ่าฝืนกฎระเบียบต่างๆค่ะ สำหรับการบอกกล่าวและการอุทธรณ์นะคะ หากเราได้รับการแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าได้รับบทลงโทษจากการที่เรานะคะมีการทำผิดกฎ Shopee Live นะคะ เราสามารถยื่นคำร้องอุทธรณ์ด้วยตนเองได้ที่ฝ่ายบริการลูกค้าสัมพันธ์ Shopee นะคะ เพื่อให้ Shopee เนี่ยเขาดำเนินการพิจารณาให้เราอีกครั้งนั่นเองค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ นโยบายของ Shopee เกี่ยวกับการไลฟ์โดยใช้เนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้า คำว่าเนื้อหาที่ที่บันทึกไว้ล่วงหน้าแปลว่าอะไรและความหมายมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ เพื่อรักษาบรรยากาศที่ดีของการไลฟ์บน Shopee Live นะคะ และมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดียิ่งขึ้น รวมถึงปกป้องสิทธิ์ตามกฎหมายและผลประโยชน์ของผู้ใช้งานทุกท่าน Shopee Live จะตรวจสอบและดำเนินการอ่าและและจะดำเนินการทางวินัย กับนักไลฟ์ที่ละเมิดนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ดีของแพลตฟอร์มค่ะ สำหรับความหมายเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้าคืออะไรและมีเนื้อหาประเภทใดบ้างนะคะ ก็คือการไลฟ์ใดๆนะคะ ที่นำเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้ามาเผยแพร่เป็นระยะเวลานาน หรือเล่นเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้าซ้ำๆ โดยไม่มีการโต้ตอบกับผู้ชมแบบทันท่วงทีค่ะ มีการเผยแพร่ในลักษณะที่ถือเป็นเนื้อหาที่คุณภาพไม่ดีประเภทหนึ่ง อาจทำลายบรรยากาศในการไลฟ์และทำให้ผู้ชมนะคะ หรือว่าแบบลูกค้าของเราเนี่ยได้รับประสบการณ์การรับชมไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเอง จากเนื้อหาตรงนี้นะคะ แปลได้ก็คือ หากสมมติว่าเอ่อเรามีการเปิดไลฟ์ rerun ไว้ใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าเนี่ยดูไลฟ์ของเราแล้วสนใจสินค้า อยากสอบถามสินค้าของเราณไลฟ์สด แต่พอลูกค้าพิมพ์ถามมาเนี่ย ลูกค้าก็อ้าวไม่เห็นมีคนตอบหรือไม่เห็นมีการตอบโต้คอมเมนต์ของลูกค้านะคะ พอลูกค้าดูไปสักพักลูกค้าก็จะรู้รู้ได้เลยว่าอ๋ออันนี้แบบ rerun นี่เองทำให้ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้คำตอบทันท่วงทีนะคะ เหมือนแบบแทนที่เราจะเราจะได้ลูกค้า หรือลูกค้าต้องการจะซื้อของเลยแต่อยากจะสอบถามเพิ่มเติม ลูกค้าก็ไม่ได้ซื้อเพราะลูกค้า ไม่ ไม่ได้รับคำตอบจากสิ่งที่ลูกค้าถามนะคะ ก็เป็นตามที่ Shopee เขาเขียนมาเลยที่เป็นลายลักษณ์อักษรตรงนี้นะคะ ว่าเลยอาจจะทำให้ผู้ซื้อหรือว่าลูกค้าเนี่ยรู้สึกแบบไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเป็นไลฟ์ rerun นั่นเองค่ะ ในส่วนของเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้านะคะ จะรวมถึง หนึ่ง สไลด์ภาพที่บันทึกไว้ล่วงหน้า สอง คลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้า สาม คลิปเสียงที่บันทึกไว้ล่วงหน้า สี่ วิดีโอที่บันทึกจากกล้องวงจรปิดไว้ล่วงหน้า ห้า การนำบันทึกการไลฟ์ก่อนหน้ามาเปิดซ้ำ หก การไลฟ์เนื้อหาที่ซ้ำกันมากกว่า หนึ่ง บัญชีขึ้นไป เจ็ด วิดีโอที่บันทึกล่วงหน้าโดยใช้ เอ ไอ หรือการใช้ เอ ไอ Live แทนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเหตุจาก Shopee ค่ะ ข้อแรกการใช้ไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่ท่านหรือนักไลฟ์รายอื่นบันทึกไว้ล่วงหน้า ถือเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายหลอกลวง แล้วก็เป็นการปลอมแปลงการมีส่วนร่วมในไลฟ์ค่ะ ข้อ สอง การพยายามใช้ซอฟต์แวร์ หรือเป็นการรับ บริการจากแหล่งภายนอกนะคะ เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมการการใช้ เอ ไอ Live ตรงนี้ก็ถือเป็นการปลอมแปลงการมีส่วนร่วมในไลฟ์อย่างร้ายแรงเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้ามีอะไรบ้าง ตัวอย่างแรกก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้า การอัปโหลดวิดีโอสื่อโปรโมทที่บันทึกไว้ล่วงหน้า โดยไม่มีการโต้ตอบกับผู้ชมแบบทันท่วงที จากที่เราสังเกตปุ่มวงกลมตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการที่เราเอาไลฟ์ย้อนหลัง หรือว่าเป็นการเอาไลฟ์อันเก่าเนี่ยมามามาเปิด rerun นั่นเอง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือสไลด์ภาพที่บันทึกไว้ล่วงหน้า ก็คือจริงๆแล้วเป็นภาพภาพนิ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอัดวิดีโอหน้าจอแล้วก็ สไลด์ภาพไปเรื่อยๆ พอเราสไลด์ภาพตอนอัดอัดคลิปเนี่ย แล้วเราก็พอเราอัดเสร็จมันก็จะเป็นคลิปคลิปหนึ่ง แล้วเราก็เอาคลิปที่เราอัดเนี่ยมาทำการบอกว่าเปิดขึ้นไลฟ์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎตามที่เขาบอกเนาะ ถ้าเกิดเป็นภาพนิ่งก็ต้องเป็นภาพนิ่งอย่างเดียวที่เป็นภาพแสดงเฉพาะสินค้าเท่านั้นนะคะ แต่เนื่องจากว่าเรามีการอัดภาพนิ่งหลายๆภาพ เราทำออกมาเป็นคลิปนั่นเองนะอ่ะมาต่อตัวอย่างที่สามค่ะ คลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้าโดยใช้ เอ ไอ หรือใช้ เอ ไอ Live นะคะ การอัปโหลด วิดีโอสื่อโปรโมทที่บันทึกไว้ล่วงหน้าโดยไม่มีการโต้ตอบแบบทันท่วงทีของบุคคลจริง ก็ตามตามตามอักษรที่เขาบอกเลยนะคะ ซึ่งกฎหลักของ Shopee นะคะ จะต้องเห็นหน้าจริงของคนไลฟ์นะคะ ซึ่งเป็นกฎหลักเลยหมูมีทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวหมูจะแปะลิงก์ไว้ให้ในในคอมเมนต์คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปย้อนดูกฎหลักการไลฟ์ใน Shopee ได้เลยค่ะ และจะเกิดอะไรขึ้นหากอัปโหลดเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เมื่อ Shopee ตรวจพบการละเมิดนโยบายเกี่ยวกับเนื้อหาที่บันทึกไว้ล่วงหน้านะคะ Shopee Live ขอสงวนสิทธิ์ในการแจ้งเตือนและลดระดับการมองเห็นของไลฟ์นั้นๆ หากบัญชีของผู้ไลฟ์หรือนักไลฟ์กระทำความผิดร้ายแรง หรือยังคงเพิกเฉยต่อการแจ้งเตือนและไม่ดำเนินการแก้ไขปรับปรุง Shopee Live นะคะ อาจดำเนินการระงับการไลฟ์ทันที ซึ่งส่งผลให้อาจจะมีโอกาสถูกระงับปุ่มไลฟ์ชั่วคราวหรือถาวรได้ค่ะ Shopee Live จะดำเนินต่อการละเมิดดังกล่าวบนแพลตฟอร์มอย่างเข้มงวด และสนับสนุนให้ผู้ใช้ทุกคนปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้ในแอป Shopee ทุกท่านค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข้อความนโยบายอัปเดตล่าสุดณตอนนี้ที่หมูได้รับจาก Shopee นะคะ
ค่ะเนื้อหาที่แชร์ก็จะประมาณนี้เนาะหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับนักไลฟ์ทุกท่านได้ แล้วก็เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยง จะได้ไม่ต้องถูกบทลงโทษจาก Shopee จะได้ไม่ต้องถูกถูกตักเตือน ถูกถอดปุ่มไลฟ์นะคะ เพื่อแบบรักษาบัญชีของเราเอาไว้เนาะเราจะได้ไลฟ์ขายต่อแบบอย่างต่อเนื่องนะคะ หมูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เช่นเคยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตจะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย